สวัสดีค่ะ กำลังจะไปสนามบินค่ะ พอดีมาส่งผ้าให้ลูกค้า ที่เหมาเมื่อวานนี้ล่ะค่ะ น้องแอนที่สวีเดนนะคะ แล้วก็คุณครูอยู่ที่ชลบุรี เหมาไปค่ะ ก็ มาส่งผ้าแล้วก็จะแวะไปสนามบินไปรับลูกชาย ค่ะ ลูกชายอยู่ที่กรุงเทพค่ะ เป็นวิศวกร ก็เขาจะมาเยี่ยมลูกสาวเขานะคะ น้องนโมกับน้องมีนา ก็รับเสร็จแล้วก็จะพาไปที่โรงพยาบาลไปตรวจวัดไข้ ค่ะ ตรวจวัดไข้เช็คร่างกายอยู่ที่โรงพยาบาลสกลนครนะคะ ก็เดี๋ยวกลับ มาจากโรงพยาบาลส่งลูกชายเสร็จกลับมาก็เขาก็คงจะไปรับลูกเขามาที่บ้านนี่แหละค่ะ พิมก็จะได้ไลฟ์ผ้าขาย นะคะ ไลฟ์ผ้าขายวันนี้ก็ จะขายผ้าไปทำบุญนะคะ เป็นผ้าเกาหลีนะคะ จะไลฟ์ผ้าขายตัวละ99 บาท พิมจะเอาไป ถวาย ทำบุญลงศพแล้วก็ซื้อผ้าขาวห่อศพนะคะ วันนี้นะคะมีอยู่ทั้งหมด30 ตัวค่ะ30 ตัว ก็กะว่าถ้าขายได้หมดก็จะเอาไป ทำบุญยกทำบุญให้กับปอเต็กตึงนะคะ อยู่ที่ศาล อากงอาม่านะคะ อยู่ที่เมืองสกลนครกลางเมืองนั่นแหละค่ะ เพราะว่าพิมพ์ก็ไปทำบุญบ่อย แต่ว่า พ้นมาเดือนเกิดคือเดือนเมื่อกี้นี้ไม่มีเวลา ก็ยังไม่ได้ไปทำบุญลงศพก็ พรุ่งนี้จะเดินทางไปทำบุญวันนี้ก็จะไลฟ์ผ้าขายค่ะ จะไลฟ์ผ้าขายก็ไม่แพงตัวละ99 บาท เป็นผ้าเกาหลีนะคะ เป็นผ้าเกาหลีผ้าที่เราใส่มา สมัย 3-4 ปีก่อนนู่นแหละค่ะ ทีนี้เราไปมาเราเคยไปเที่ยวนะคะ ก็เก็บสะสม ไปเที่ยวปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยไปกับทัวร์ พอเราไม่ได้ใช้แล้วมันเป็นเสื้อผ้าแบบ ใส่เป็นสายเดี่ยวกึ่งวัยรุ่นหน่อยอะไรเงี้ย พอมาช่วงนี้เราก็การเวลามันก็ทำให้เราล่วงโรยไปเนาะมันก็ไม่เหมาะสมกับเรา อายุเราเยอะแล้วจะไปใส่สวิสวาสใส่ชวับชเวิบใส่วับวับแวมแวมมันก็น่าเกลียดมันไม่งามอะเนาะพิมก็เลยเอาออกมาขายเนื้อผ้ายังเดิมๆผ้ายังดีอยู่นะคะ ก็กะว่าจะขายถ้า ขายได้พิมก็จะยกเงินทั้งหมดไปทำบุญค่ะ เพราะว่ากะไปจะทำบุญอยู่แล้วก็เลย จะเอาผ้านี่แหละค่ะ ขายเลยก็คงค่ำๆนู่นแหละค่ะ ก็จะขายทำบุญ ค่ะ ก็ตัวละ99เอาเลขสวยไว้ค่ะ เอาเลขสวยไว้ เอาเลขงามๆคือตัวเองชอบเลขตัวนี้นะคะ ว่าจะขายตัวละ100 บาท แต่ว่า เราก็อยากได้เลขสวยทำบุญเนาะก็เลยเอาตัวละ99 บาทนี่แหละ พร้อมส่งค่ะ พร้อมส่ง นะคะ ใครที่อยากอุดหนุนพิมพ์ก็เข้าไปดู ไปชมได้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะลงไปช่วงไม่เกิน5 โมงเย็นหรือ6 โมงเย็นนี่แหละค่ะ แล้วพิมพ์ก็จะไลฟ์ผ้าขายค่ะ ก็คงประมาณนี้แหละค่ะ ก็ติดตามชมแล้วก็เข้ามาอุดหนุนพิมพ์ได้นะคะ ก็จะได้ร่วมทำบุญกับพิมพ์ด้วย พิมพ์ก็กะว่าอยากทำบุญเนาะมันวุ่นวายมาก ช่วงเมื่อกี้นี้แล้วก็เดือนนี้ก็อยากทำบุญทิ้งความไม่ดีออกในจิตในใจ แล้วก็ หมามันตายอะเนาะ น้องหมาตายแล้วก็มันมีจิตใจห่อเหี่ยว มันไม่สบายใจมันห่อเหี่ยว ก็คิดถึงเขา มันบางทีการปล่อยวางมันก็ค่อยๆปล่อยวางนั่นแหละ พิมพ์ก็คิดว่าจะไปทำบุญให้น้องเขาด้วย ถ้าใครอยากร่วมบุญสร้างบุญกับพิมพ์ก็ยินดีนะคะ มาร่วมอนุโมทนาบุญกุศลกับพิมพ์ไปด้วยนะคะ ก็เข้าไปชมในการที่พิมพ์จะไลฟ์ผ้าในคลิปที่5นี้นะคะ พิมพ์ก็ไลฟ์มา4คลิปแล้วก็หมดทุกคลิปเลยนะคะ เสื้อผ้าพิมพ์ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณคนที่มีอุปการะคุณที่เข้ามาอุดหนุนเสื้อผ้าพิมพ์ไม่เหลือสักชุดสักคลิปนะคะ ทุกคลิปที่พิมพ์ขายไป มันก็สมราคาแบบ มันเป็นราคาที่แบบมันก็ซื้อไม่ได้เนาะในท้องตลาดก็คือถึงจะเป็นผ้ามือสองแต่เราไม่ได้ใส่จนยับเยินอะไรเงี้ยค่ะ เราใส่แบบทนุถนอมผ้าเราถนอมอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ผ้าเราใส่ถนอมอยู่แล้วก็ เนี่ยค่ะ เข้ามาถึงสนามบินแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไง ก็ค่อยเจอกันในคลิปขายผ้านะคะ คลิปนี้จะถึงสนามบินแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชม ขอบคุณที่ติดตามพิมพ์นะคะ ใครที่เป็น FC หรืออยากต้องการจากจะมาเที่ยวบ้านพิมพ์เชิญนะคะ พิมพ์ยินดีต้อนรับนะคะ ขอเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ เราไปท่องบุญด้วยกันนะคะ ไปเที่ยวด้วยกัน ไปทำบุญกุศลด้วยกัน สร้างบุญสร้างกุศลด้วยกัน ใครชอบไปวัดไปวา มาถูกทางแล้วค่ะ มาหาพิมพ์ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ